สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวไทยและชาวพุทธทุกท่าน วันนี้ พวกเรา ก็ได้มาทำหน้าที่ของชาวไทยและชาวพุทธ ที่หวังจะให้ ระบบการเมืองของประเทศไทย ได้ เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์มากที่สุดกับประเทศชาติและประชาชน วันนี้การเมือง และพรรคการเมืองต่างๆเราพูดถึงกันแต่นโยบาย หลายๆอย่างเช่น ในเรื่องระบอบการปกครอง ในเรื่อง การให้ค่าตอบแทน เบี้ยเลี้ยงคนชราในเรื่องปากท้อง ในเรื่องการออกกฎหมายที่จะจัดการกับคนทุจริต แต่เรากำลังลืม สาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ ระบอบการเมือง ของประเทศชาติ ที่ทำให้สถานการณ์ ของประเทศเรา วุ่นวาย ที่ทำให้ ระบบการเมืองและการพัฒนาเศรษฐกิจของเราต้อง สะดุดหยุดชะงัก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย สาเหตุสำคัญนั้นก็คือ การขาด ศีลธรรมของ คนในชาติ ซึ่งหมายถึงของนักการเมืองเอง และของประชาชน นักการเมืองที่ ไม่มีจริยธรรมไม่มีความละอาย ไม่มีพื้นฐานในการรู้จักผิดชอบชั่วดีในจิตใจ ก็ย่อมที่จะหาทางที่จะ บิดพลิ้วหาผลประโยชน์ใส่ตัว เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ชาติ มีโอกาส ก็จะหาทาง ที่จะได้รับผลประโยชน์ส่วนตัว ประชาชนเอง ก็ จะต้อง ตระหนักในเรื่องเหล่านี้ว่าถ้า เราจะ ให้ประเทศชาติเราเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ต้องให้ศีลธรรม ในบ้านเมืองกลับคืนมา ให้ทั้ง ผู้บริหารประเทศ มีความละอาย มีจริยธรรมมีความ สำนึกในเรื่องความผิดชอบชั่วดี บาปบุญคุณโทษ เพื่อที่พวกเขาจะได้ ทำหน้าที่ของเขาอย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างถูกต้องยุติธรรม ทำหน้าที่ เพื่อผลประโยชน์ของ คนส่วนรวมในชาติ ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่คิดที่จะทุจริตคอร์รัปชันหาผลประโยชน์ส่วนตัวจนประเทศชาติ จะล่มสลายวอดวายกันอยู่แล้วทุกวันนี้ขอบพระคุณมากครับ